ในป่าลึกที่เงียบงัน เสียงซึงที่ไพเราะอาจไม่ใช่เสียงเพลง แต่คือบทเรียกวิญญาณจากเงามืด ของชนเผ่ากินคน เรื่องเล่าสยองขวัญจากป่าฮาลาบาลา อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ที่ไม่เคยมีใครกล้ายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ทุกเสียงซึงที่ดังอยู่ในป่า คือคำเตือนจากบาเตาะ มูเล เงาเถื่อนที่รอเหยื่อผู้ไม่เคารพผืนไพร เมื่อเจ้าป่าไม่ได้กินเนื้อสัตว์ แต่มันจะกินคน ค่ำคืนหนึ่งของฤดูฝนที่ป่าฮาลาบาลา ยังเงียบสงัด ท้องฟ้ามืดมิดไร้ดาว มีเพียงเสียงฟ้าร้องแผ่วเบาดังแว่วจากยอดเขามา ท่ามกลางกลิ่นอับชื้นของใบไม้เน่าเปื่อย และกลิ่นโคลนสาบสาง อิสมาแอล ชายหนุ่มวัยสามสิบต้นๆ คลานจากบ้านดูทรงยอ เดินเข้าสู่ไกลกลางป่า ด้วยลำพังพร้อมกับปืนลูกซองคู่ใจ เขาเชื่อว่าตนเองเป็นคนที่แข็งแกร่งพอ ไม่เคยเกรงกลัวผีป่าหรือว่า เรื่องเล่าโบราณใดๆเขาหัวเราะในใจเมื่อผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือนว่า ถ้าจะเข้าป่า อย่าลืมกล่าวขอขมาพวกเขาก่อน ใครมันคือพวกเขา อิสมาเอลเคยถามด้วยเสียงเย้ยหยัน ผู้เฒ่าไม่ตอบ แต่เพียงแค่พึมพำเบาๆว่า บาเตาะ พวกมันยังไม่ตาย ในค่ำคืนนั้นหลังจากเดินทางผ่าพงไพรมาเกือบหกชั่วโมง อิสมาเอลก็ตั้งแคมป์ริมลำธารเล็กๆจุดไฟสุมไล่ยุงแล้วนั่งกินข้าวสวยแห้งกับปลากระป๋อง เขานั่งเงียบอยู่ใต้เพิงไม้ที่สร้างจากใบตองดิบ เสียงของแมลงกลางคืนเร่งเร้าขึ้นเรื่อยๆและกลืนไปกับเสียงสายลมพัดวูบวาบ เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน เขากำลังจะเอนตัวนอน แต่แล้ว เสียงดนตรีก็ดังแว่วมา เบาๆ เหมือนมันลอยมากับสายลม เสียงซึงไทยเดิม บรรเลงเพลงช้าๆแหลมสูง ราวกับมันมาจากอีกมิติหนึ่ง ในตอนแรกๆ เขาคิดว่าเขาหูฝาด หรืออาจเป็นเพียงเสียงไม้กระทบกันตามธรรมชาติ แต่ยิ่งฟัง เสียงนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ยิ่งใกล้เข้ามา และประสานกับเสียงหัวเราะสูงปรี๊ดคล้ายกับผู้หญิง แต่เหมือนเสียงของคนแก่ อิสมาเอลลุกขึ้นหยิบปืน ย่อตัวแล้วเดินตามเสียงนั้นไปช้าๆเสียงซึงพาเขาเข้าสู่เขตป่าที่หนาแน่นกว่าทุกที่ ใบไม้ดูจะลู่ทางให้เขาเดิน ทั้งที่เป็นป่าดิบชื้นสนลก ระยะทางไม่ไกลสักเท่าไรนัก เขาก็พบกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีเงาดำสูงชะลูดเหมือนกับคนยืนพิงอยู่ แต่พอเข้าไปใกล้ กลับกลายเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ แขวนอยู่ด้วยเถาวัลย์แห้งๆ โหน โยนไหวไปตามสายลม ที่น่าสะพรึงกลัวก็คือ ดวงตาบนกะโหลกนั้นยังอยู่ครบ ตาจ้องมองเขาเหมือนมันมีชีวิต รอบต้นไม้ยังมีกระดูก อีกนับสิบ วางเรียงรายกันอยู่ บางชิ้นมีรอยฟันกัด บางชิ้นยังมีเศษผิวหนังแห้งติดอยู่ กลางกลองกระดูกนั้น มีซึงไม้วางพาดเอาไว้ สายซึงยังเปียกชื้นเหมือนเพิ่งมีคนเล่นมัน ทันใดนั้น เสียงซึงกลับดีดขึ้นมาเองอย่างที่ไม่มีใครไปแตะต้องมัน เสียงหัวเราะตามมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้น เหมือนมันอยู่ข้างตรงหู ข้าหิว เสียงนั้นดังขึ้น กระซิบที่ข้างใบหูของอิสมาแอล เขาตะโกนลั่น ปืนในมือสั่นไหว เขายิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดเพื่อไล่ความหวาดกลัว เสียงแฟลชจากปืน เผยให้เห็นเงาของคนมากมาย รูปร่างผอมแห้งผมยาวรุงรัง ไม่สวมเสื้อ ในตาทั้งแดงและดำ และบางคนกำลังก้มหน้ากินอะไรบางอย่างจากกระดูกนั้น เขาวิ่งกลับแคมป์จนขาลาก ทิ้งปืนไว้ข้างหลัง เสียงซึงก็ยังคงตามหลังมาเรื่อยๆ เสียงหัวเราะยังลอยตามสายลมมา และในเงามืด เสียงหนึ่งกระซิบขึ้นชัดเจน เรายังไม่ได้กินเจ้า หลังจากเหตุการณ์เสียงซึงจากเงามืด อิสมาแอลก็รอดกลับหมู่บ้านมาได้ในสภาพที่อิดโรย ทว่าในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามและก็ความหวาดกลัวที่ฝังลึก คืนที่เขาเจอเงาคนไร้หน้าในความมืด มันไม่ใช่ภาพหลอน เขายังจำเสียงกระดูกแห้งๆถูกเคี้ยวกรอบแกรบ อยู่ในหูไม่หาย ผู้เฒ่าในหมู่บ้านบอกเขาว่า มันยังไม่จบหรอก พวกนั้นรู้จักกลิ่นเนื้อเจ้าแล้ว เพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เสียสติและเพื่อลบล้างความหวาดกลัวที่กัดกินในใจ อิสมาแอลตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้เขาจะไปตามล่องน้ำสายเล็กที่ไหลจากใจกลางของฮาลาบาลา ล่องน้ำนั้น มีชื่อในหมู่พรานว่า ลำดำ เพราะน้ำในนั้นดำสนิทเหมือนกับหมึก เย็นจัด และนิ่งราวกับไม่มีชีวิต ว่ากันว่าใครก็ตามที่พายเรือเข้าไปในลำน้ำดำ โดยไม่เอ่ยขอขมา จะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย คืนเดือนแรมอิสมาแอลพร้อมเรือไม้พายขนาดเล็ก แล่นลัดเลาะเข้าสู่ลำดำ โดยไร้แสงจันทร์ น้ำเงียบเชียบ จนเขาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เสียงไม้พายจุ่มน้ำดังฉับฉับ ราวกับกรีดผิวน้ำหมึก เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แค่ป่า แค่เสียง ทว่าเมื่อแล่นลึกเข้าไปเพียงครึ่งชั่วโมง เขาก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ใบไม้เหนือหัวไม่ไหว แม้มีลมพัด เสียงนกเงียบสนิท และเงาของเขาในน้ำ กลับไม่ได้สะท้อนเหมือนเดิม มันเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนกับมีเงาอีกคนพายเรือสวนกับเขาอยู่ใต้ผิวน้ำ ทันใดนั้น เรือไม้ก็กระทบกันดังมาจากข้างหน้า ม่านหมอกจางๆ เขาเห็นเรือไม้เก่าๆลำหนึ่งลอยสวนทางมา ในเรือไม่มีคนพาย มันว่างเปล่า แต่ในเรือกลับเต็มไปด้วยของบางอย่าง เขาข่มใจจอดเรือ แล้วเอาไฟฉายส่องดูไกลๆ ภายในเรือนั้น มีซากกระดูกวางเรียงเป็นวง ตรงกลางมีหม้อดินเผา ภายในนั้นมีเศษนิ้วมือมนุษย์ ที่ยังมีเล็บติดอยู่ และสิ่งที่หลอนไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ซากหนังใบหน้าของใครบางคนที่ถูกลอกออกอย่างประณีต วางพาดบนขอบเรือ เหมือนกับผืนผ้าเช็ดหน้า ขณะที่เขาจะถอยกลับ เสียงพึมพำเริ่มดังขึ้นที่ใต้เรือ จงอยู่กับเรา เจ้ากลิ่นสด น้ำในลำดำปั่นป่วนขึ้นมาทันที เรือเขาโยนตัวเหมือนกับถูกเขย่า อิสมาแอลตะโกนสวดมนต์เสียงดัง แต่สิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากข้างเรือกลับไม่ใช่มือของคน มันคือแขนยาวคล้ายกับปลิง ผอมแห้งผิวดำสนิท มีเล็บยาวแหลมเหมือนตะขอเกาะขอบเรือ จากแขนค่อยๆมีหัวโผล่ตามขึ้นมา หัวมนุษย์ แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงโพรงลึกดำมืดสนิท เขาตกใจสุดขีดจนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง รีบพายเรือสุดแรงเกิดถอยกลับเส้นทางเดิม เสียงหัวเราะของมันไล่หลังเข้ามาเรื่อยๆ ดังเหมือนลอยอยู่ รอบๆตัว หิว หิว เมื่อเขาหลุดออกมาจากลำดำได้ ปรากฏว่าเรือของเขาไม่มีไม้พายแล้ว แต่กลับมีกระดูกขาคนวางอยู่แทน และแขนเสื้อเขาเปียกชุ่มไปด้วยคราบเลือดสดๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อิสมาแอลไม่เข้าไปในลำดำอีกเลย แต่ชาวบ้านบอกว่า หากใครเดินผ่านลำน้ำนี้ในคืนเดือนมืด บางครั้ง จะเห็นเรือไม้ลำเล็ก แล่นสวนมาอย่างเงียบๆบนเรือ มีเงาของคนผิวดำผอมแห้ง นั่งดีดซึงเบาๆ ราวกับกำลังบรรเลงเพลง ก่อนที่จะกินเนื้อ ไอ้พวกมันไม่มีจริงหรอก แค่เรื่องหลอกเด็กให้กลัวป่าเท่านั้น นั่นคือคำพูดของฤทธิ์วัน พรานหนุ่มผู้มากประสบการณ์จากเมือง เขาย้ายถิ่นมาทางชายแดนใต้ เพราะได้ข่าวว่าป่าฮาลาบาลา อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่าที่ยังชุกชุม โดยเฉพาะกวางป่ากับหมูป่าเขี้ยวตัน ที่ตลาดมืดยังต้องการเป็นจำนวนมาก เขาไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้าน ไม่สนไม่ขอขมา ไม่วางเครื่องเซ่นใดๆทั้งสิ้น เนื้อก็แค่เนื้อ ถ้ามันมีผีจริงพวกพรานรุ่นก่อนคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้หรอกวะ เสียงหัวเราะของเขาดังขึ้นกลางป่า มันดังเกินไป จนแม้แต่กระทั่งจิ้งหรีด ก็ยังหยุดร้อง วันแรกในป่าเขายิงกวางได้หนึ่งตัว หมูป่าอีกหนึ่ง เขาแล่เนื้อกลางดินเปิดเตาเผาอย่างไม่เกรงใจใคร กลิ่นเนื้อย่างลอยอบอวนไปทั่วเบื้องล่างของเขาบูโด ที่ว่ากันว่าเป็นเขตแดนอันต้องห้าม ของวิญญาณบาเตาะ ยิ่งฤทธิ์มันกินเขายิ่งหัวเราะสะใจ ของดีขนาดนี้ทำไมไม่มีใครมาเอาวะฮ่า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  เขาไม่ทันสังเกตว่าเบื้องหลังพุ่มไม้ มีเงาแคระแกร็นผิวดำคล้ำ กำลังดมกลิ่นด้วยความหิวกระหาย และเสียงซึงเบาๆ เริ่มบรรเลงขึ้นที่ปลายเนิน กลางดึกฤทธิ์มันสะดุ้งตื่นจากเสียงอะไรบางอย่าง เสียงคล้ายเนื้อสดๆถูกกัดขาด ดังแควกแควกอยู่ที่ข้างเต็นท์เขา เขาคว้าปืนเดินออกไป และก็พบว่า เนื้อหมูที่เขาแล่ไว้ตอนหัวค่ำ หายไปหมดเกลี้ยง เหลือแต่กระดูกแข็งๆและกะโหลกกวางที่ถูกเจาะรูตรงกลางอย่างพอดี ราวกับใช้มีดเจาะ เขายิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ แต่ว่ากลางความมืดนั้น เสียงซึงกลับดังขึ้นตอบกลับมา แล้วตามด้วยเสียงขำเบาๆที่ฟังเหมือนเด็กกับคนแก่รวมกัน กินกินกิน เนื้อของพวกเรา เจ้าต้องชดใช้ รุ่งเช้าฤทธิ์วันพยายามเดินออกจากป่า แต่ว่าทุกอย่างที่เขาเดินกลับ พาเขาวนกลับมาที่แคมป์เดิม เขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัว น้ำดื่มหมด อาหารหมด เขาได้ยินเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆตลอดทั้งวัน ทั้งที่ไม่เห็นใคร บางทีเงาของเขาเองก็เดินไม่ตรงจังหวะกับร่าง วันที่สาม เขาพบกับกระจกเงาเก่าๆวางอยู่กลางป่า ไม่รู้ว่าใครเอามาวางไว้ตรงนี้ เขาลองส่องดู แล้วก็เห็นใบหน้าของตนเองถูกลอกหนัง เหลือแต่กล้ามเนื้อสีแดงฉาน กับดวงตาที่ยังกรอกไปมาได้ เขาหวีดร้องแล้วก็สลบไปในทันที เมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้าไปหาของป่าในอาทิตย์ถัดมา พวกเขาพบร่างของฤทธิ์วันในสภาพครึ่งศพ ครึ่งเป็นหุ่นผ้า หัวของเขาถูกตัดออก วางไว้ในตะกร้าถักจากหวาย ใบหน้าก็ยังคงประดับด้วยรอยยิ้ม แต่ยังมีซึงวางอยู่ข้างๆ นิ้วมือของเขายังจับสายซึงไว้แน่น ผู้เฒ่าในหมู่บ้านกล่าวว่า ของป่าทุกอย่างมันไม่ใช่ของใคร ถ้าเจ้าจะกิน เจ้าต้องเอ่ยขอ หากไม่ พวกมันจะขอคืน ไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์ แต่มันคือเนื้อของเจ้า กลางป่าชายแดนฮาลาบาลา ห่างจากหมู่บ้าน ยี่สิบ กิโลเมตร มีพรานเฒ่าคนหนึ่งที่ชื่อว่า ลุงมูซา เขาเป็นพรานรุ่นเก่า มีประสบการณ์ในป่ามาทั้งชีวิต รู้ธรรมเนียมทุกอย่างในป่าดี ก่อนเข้าเดินป่าทุกครั้ง ลุงมูซาจะหันหน้าเข้าทางทิศตะวันตก ทำพิธีขอขมาด้วยใบไม้สามใบ น้ำสะอาดและก็คำพูดเบาๆ ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ข้าเจ้ามาเพื่ออยู่ร่วม มิได้หมายล่วงเกิน หากข้าเหยียบผิด ขอเจ้าป่ายกโทษให้ด้วย แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปจากทุกๆครั้ง ลุงมูซาได้รับคำชวนจากพรานหนุ่มสามคน จากในตัวอำเภอ พวกเขามีอาวุธครบมือ แต่ไม่มีใครทำพิธีอันใดเลย ของพันนี้มันก็แค่เรื่องกล่อมเด็กนะลุง กลัวอะไร ถ้ากลัวก็อยู่บ้านไปเถอะลุง แม้ว่าลุงมูซาจะไม่เห็นด้วย แต่ก็ยอมไปด้วยเพราะไม่อยากปล่อยให้พวกเขาเสี่ยงตายไปตามลำพัง คืนแรกทุกคนขึ้นห้างไม้ บนต้นไม้ใหญ่ริมลำธารเพื่อรอสัตว์ป่า เวลาเที่ยงคืน ท้องฟ้ามืดดำสนิท ดวงจันทร์ถูกเมฆบดบัง เหลือเพียงความมืดมิดที่หนาทึบจนเหมือนกับหมึกดำ เสียงจักจั่นเงียบลงทันใด เสียงซึงเบาๆดังมาจากพุ่มไม้เบื้องล่าง ตามด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆ ราวกับคนตัวเล็กๆหลายสิบคนเดินวนเวียนไปมา รอบโคนต้นไม้ พรานหนุ่มทั้งสามคนกระซิบถามกัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ แต่ลุงมูซารู้ทันที ว่ามันคือเสียงของบาเตาะ อย่ามองลงไป อย่าพูด อย่าขานชื่อใครเด็ดขาด พรานหนุ่มชื่อชินไม่เชื่อ เขาเงี่ยหูฟังแล้วก็หัวเราะเบาๆ เฮ้ย มันเล่นดนตรีกันอยู่ข้างล่างจริงๆหรือวะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ทันใดนั้นเสียงไม้ก็ลั่นเอียดเอียด ดังมาจากใต้ห้าง ห้างไม้เริ่มสั่นไหว แต่มิใช่เพราะสายลม เสียงร้องลั่นดังขึ้น ห้างไม้ทั้งหลังยกตัวขึ้นจากกิ่งไม้ มันไม่ตกลงไปเบื้องล่าง แต่มันลอยขึ้นไปเหนือยอดไม้ แล้วก็เริ่มหมุนช้าๆ ลุงมูซาพยายามหลับตา ท่องบทขอขมาอยู่ในใจ พรานหนุ่มที่ชื่อฟารุก ลืมตามองลงไปและร้องเสียงหลง เขาเห็นเงาคนรูปร่างแปลกตา หลายคน กำลังไต่ขึ้นมาตามลำต้น มือสั้นขาโค้ง หน้าไม่มีจมูก มีแต่ปากกว้างที่แสยะยิ้ม มือของพวกมันจับขาของพรานชิน แล้วก็ลากหายลงไปจากใต้ห้างในพริบตา เสียงกรีดร้องของเขาขาดหายไป พร้อมกับเสียงเนื้อที่ถูกฉีกขาด เมื่อเสียงทุกอย่างสงบลง ห้างกลับมาอยู่ที่เดิม ฟ้าสว่างขึ้นเพียงเล็กน้อย แสงจันทร์เผยให้เห็นรอยเท้าขนาดเล็กสีดำ เต็มห้างไม้ไปหมด รอยเลือดถูกขีดเป็นลวดลายวงกลม พร้อมกับตัวอักษรประหลาดที่ไม่มีใครอ่านออก พรานหนุ่มที่เหลือไม่กล้าแม้แต่จะพูด เขาหายใจแรงด้วยความกลัว น้ำตาไหลเองโดยที่ไม่รู้ตัว ลุงมูซาจุดธูปบนห้าง ใช้เลือดไก่ในกระติกน้ำที่เตรียมมา ป้ายลงบนกิ่งไม้ แล้วพูดเสียงสั่น ข้าแก่แล้ว ข้าเตือนแล้ว อย่าพากันเข้าไปอีกเลย รุ่งเช้ามีคนเจอพวกเขาอยู่ตรงลานหญ้าริมหมู่บ้าน แต่ห้างไม้ที่ว่า กลับหายไป เหลือเพียงรอยไม้สามขา และเศษซึงหักครึ่งหนึ่งปักลงกลางดิน ชาวบ้านเชื่อกันว่า หากใครล่าสัตว์โดยไม่เคารพบาเตาะ ห้างที่เคยให้ความปลอดภัย ก็จะกลายเป็นห้างนำวิญญาณ และเสียงดนตรีกลางป่า จะพาเจ้าขึ้นไปไกลกว่าท้องฟ้า แต่มันไม่ใช่สวรรค์ หลังจากเหตุการณ์ห้างลอย ลุงมูซากลับถึงหมู่บ้านพร้อมพรานหนุ่มคนสุดท้ายที่เหลือรอด รูปร่างสูบผอม ไม่พูดจากับใครอีกเลย แต่ก่อนที่เขาจะเงียบตลอดชีวิต ลุงมูซาเอ่ยประโยคนึงไว้ว่า ถ้ามีเสียงซึงในป่า อย่าเดินตามมัน แม้แต่นิดเดียว คำเตือนนั้นดูเหมือนจะไร้ความหมาย จนกระทั่งเจ็ดเดือนต่อมา อาแบ และจาอิด สองหนุ่มชาวบ้านจากหมู่บ้านริมคลองไอเยเวง ตัดสินใจเข้าป่าล่าสัตว์เพื่อหาเนื้อไปขาย ในฤดูแล้งเช่นนี้ ป่าดูเงียบสงบ ต้นไม้ผลัดใบ มีแสงแดดสาดลงเป็นลำตรง ทั้งสองคนเดินลึกเข้าไปใกล้เขตลำธารต้องห้าม ที่นั่นมีธารน้ำที่ไม่เคยแห้ง ชาวบ้านเรียกมันว่า บ่อน้ำของบาเตาะ เพราะเคยมีคนเห็นแสงไฟลอยอยู่เหนือน้ำในตอนกลางคืน และก็ได้ยินเสียงคล้ายกับซึง แต่หนุ่มทั้งสองไม่ได้สนใจเขาอ้างว่า เรื่องแบบนั้น มันมีแต่คนแก่ที่กลัวจนไม่กล้าไปตักน้ำมากิน คืนนั้นหลังจากจับปลาได้หลายตัว ทั้งสองคนนอนอยู่ที่ริมลำธาร จุดไฟแล้วก็กินเนื้อย่างปลากันอย่างอารมณ์ดี กระทั่งเวลาราวๆตีสอง เสียงซึงดังขึ้นจากลำธาร ไม่ใช่จากไกล แต่มาจากใต้ผิวน้ำใส ตรงหน้าของพวกเขานั่นเอง เสียงนั้นใสดุจเครื่องดนตรีจริงๆ และก็ไพเราะราวกับบทเพลงกล่อมเด็ก แต่แฝงความเศร้า เหมือนเสียงจากดินแดนที่ไม่มีผู้ใดกลับมาได้อีก จาอิดเงี่ยหูฟัง และเขาก็เห็นเงาร่างคล้ายกับเด็กตัวเล็กคนหนึ่ง กำลังนั่งเล่นซึงอยู่ บนผิวน้ำ อาแบรีบดึงแขนเพื่อนขึ้น ไป นั่นมันไม่ใช่คน แต่จาอิดเหมือนกับถูกสะกดเอาไว้ เขาก้าวลงไปในน้ำช้าๆ น้ำลึกเพียงเอว แต่น้ำนั้นเย็นจัดจนรู้สึกเหมือนกับแช่อยู่ในน้ำแข็ง เงาของเด็กน้อยเล่นซึงอยู่ ถอยลึกเข้าไป แล้วก็เงียบหายไป ทันใดนั้นเสียงซึงหยุดลง ตามด้วยเสียงหัวเราะเบาๆจากรอบทิศทาง อาแบเห็นฟองอากาศผุดขึ้นเป็นสาย จากกลางบ่อ ตามด้วยเลือดสีดำที่ค่อยๆลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาเจออาแบเดินเปลือยเท้า ออกมาจากป่า มือกำคันซึงไม้ไผ่เอาไว้แน่น หักไปครึ่งหนึ่ง เขาไม่พูดไม่จา เพียงแต่ยิ้มกว้าง จนใบหน้าเขาเบี้ยวผิดรูป เมื่อพยายามถามถึงเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับจาอิด เขาเพียงพูดว่า เขาไปอยู่กับเสียงซึงแล้ว จากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็เล่ากันว่า หากใครเข้าใกล้บ่อน้ำนั้น ในคืนเดือนดับ ก็จะได้ยินเสียงซึงบรรเลงท่อนเดิมซ้ำๆ ไม่รู้จบ หากใครเผลอลืมขอขมา หรือเผลอขานชื่อตัวเองในป่า บาเตาะจะเรียกเขาด้วยเสียงซึง จนกว่าเขาจะลงไปเล่นให้มันฟังตลอดกาล จงเคารพป่า ก่อนที่ป่าจะกินคุณทั้งเป็น คำพูดสุดท้ายจากลุงมูซา ก่อนที่เขาจะหายตัวไปในคืนฝนตกกลางป่า และไม่มีใครพบเจอเขาอีกเลย